ข่าวร้อนเลยครับ ยังไม่ทันที่สงครามการค้าระหว่างอเมริกากับจีนจะสงบลง ก็เกิดประเด็นสงครามใหม่ครับ ครั้งนี้ไม่ใช่สงครามการค้า สงครามเศรษฐกิจ สงครามการเมือง สงครามความมั่นคงทีเดียวครับ เพราะว่าอยู่ดีๆ รัฐบาลอเมริกันเนี่ยก็สั่งจับผู้บริหารชั้นสูงของ Huawei บริษัทโทรคมนาคมยักษ์ของจีนนี่นะครับ ไม่มีใครไม่รู้จัก Huawei ครับ แล้วคนที่ถูกจับนี่นอกจากจะเป็น CFO คือเป็นผู้บริหารการเงินสูงสุดของ Huawei แล้วเนี่ยยังเป็นลูกสาวผู้ก่อตั้งด้วยครับ เรื่องใหญ่แน่ เพราะว่าเธอไม่ใช่ผู้บริหารปกติ เธอมี connection มีเส้นสาย มีบารมีในระดับสูงมากใน Huawei เธอคนนี้ชื่อซาบรีนา เม่ง วันโจ ซาบรีนาเนี่ยนะครับมีชื่อ อเมริกันด้วย เพราะว่าเธอเป็นนักบริหารระดับอินเตอร์ทีเดียวครับ ซาบรีนาเนี่ยถูกจับที่ แคนาดา กำลังจะเปลี่ยน flight บิน รัฐบาลอเมริกันขอให้เจ้าหน้าที่ของแคนาดา จับเธอข้อหาละเมิดการ sanction อิหร่าน นี่ครับเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าไปผูกพันเข้ากับเรื่องอิหร่าน ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย เป็นที่รู้กันครับว่านี่เป็นประเด็นความขัดแย้งลึกๆ ระหว่างรัฐบาลอเมริกันกับรัฐบาลจีนมาระยะหนึ่งแล้วล่ะ เพราะว่ารัฐบาลอเมริกันอ้างว่า บริษัทโทรคมนาคมยักษ์ของจีน Huawei ZTE มีส่วนในการขโมยทรัพย์สินทางปัญญาของสหรัฐสองเข้ามาแทรกแซงก้าวก่าย เรื่องของความลับราชการของสหรัฐ พูดง่ายๆ คือว่า อเมริกาสงสัยว่าจีนใช้บริษัทเอกชนเหล่านี้เนี่ยที่มีเทคโนโลยีของการหาข่าวของการล้วงลูกล้วงความลับทางการของสหรัฐเข้ามา จีนปฏิเสธมาตลอดนะครับ กรณีที่ผ่านมาก็เคย ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมาละสีจิ้นผิงต้องเข้ามาแทรกแซงเองเลย นั่นก็คือการที่อเมริกัน บอกว่าบริษัท ZTE ซึ่งเป็นโทรคมนาคมยักษ์ห้ามทำธุรกิจในอเมริกา เพราะข้อหาเดียวกันนี้ แต่พอสีจิ้นผิงเข้ามาต่อรองเจรจา ก็เลยทำให้เรื่องนี้ผ่อนเบาลง โดนัลด์ทรัมป์ก็เล่นเกมนี้ ยอมสีจิ้นผิงในเรื่องนี้เพื่อจะต่อรองเอาเรื่องอื่น แต่ว่าการจับลูกสาวผู้ก่อตั้ง Huawei ที่แคนาดา รับรองว่าจะกลายเป็นเรื่องระหองระแหงไม่เพียงแต่เป็นประเด็นเศรษฐกิจ มันจะกลายเป็นประเด็นการเมืองที่รุนแรง เพราะว่าทันทีทันใดที่มีข่าวจับกุมซาบรีนาหรือว่า CFO ของ Huawei ที่แคนาดา รัฐบาลจีนเลยนะครับออกแถลงการประท้วงครับว่าการกระทำเช่นนี้เป็นการกระทำที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงไม่มีข้อหาที่ชัดเจน เป็นเรื่องที่ดังฮือฮากันไปทั่วโลกวันนี้ครับ ใน รายงานของโฆษก กระทรวงยุติธรรมแคนาดา นายเอียนแมคลอยด์บอกว่าหวันโจ้เมิงเนี่ยถูกจับที่แวนคูเวอร์เมื่อวันที่1ธันวาคม ความจริงเรื่องผ่านมาเกือบ1สัปดาห์แล้วครับแต่ว่าเพิ่งเป็นข่าวเพราะว่ารัฐบาลจีนไม่ยอมให้เรื่องนี้เงียบ ที่ถูกจับนั้นโฆษกของกระทรวงยุติธรรมแคนาดาบอกว่าเพราะว่าสหรัฐต้องการขอให้เจ้าหน้าที่แคนาดา จับตัวเธอเพื่อส่ง ไปให้กับเจ้าหน้าที่อเมริกา ดำเนินคดี และมีการ <coughs> ขอประกันตัว จะมีการขึ้นศาลเพื่อพิจารณาศาลอเมริกันจะให้ประกันหรือไม่เนี่ยวันที่7นี้ครับ ก็แปลว่าหนึ่งต้องขึ้นศาลที่แคนาดาก่อน ศาลแคนาดาจะตัดสินว่าจะมีการให้ประกันหรือไม่วันที่7นี่ก็ยังอีกวันสองวันนะครับแปลว่าเธอเนี่ยถูกกักตัวไว้ตั้งแต่วันที่1 4-5 วันแล้วครับ และก็แน่นอนครับว่า โฆษกกระทรวงยุติธรรมแคนาดาบอกว่ายังให้รายละเอียดไม่ได้ เพราะว่ายังมีคำสั่งห้ามออกข่าวในรายละเอียด ดังนั้นเราจึงไม่สามารถบอกได้ว่าข้อหาจริงๆเป็นอย่างไร และบอกว่าคนที่ขอให้ไม่ออกข่าวนั้นคือเจ้าตัวเองครับคือซาบรีนาหรือผู้ถูกกล่าวหานี่แหละ เรื่องนี้จึงกลายเป็นว่าทางฝ่ายจีนกับอเมริกาในระดับรัฐบาลเนี่ยกำลังปะฉะดะกันทีเดียวครับ ในสื่อของจีนเนี่ย บอกว่าตัวซาบรีนาหรือเมิ่งเนี่ย เป็นคนที่เตรียมตัวจะขึ้นไปรับตำแหน่งแทนพ่อ พ่อนี่คือผู้ก่อตั้งหัวเว่ยนะครับเหริน เจิ้งเฟยซึ่งได้ ใช้ นามสกุลของแม่ตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้ใช้นามสกุลพ่อนะครับดังนั้นจึงนามสกุลใช้คำว่าเมิ่ง แทนที่จะใช้เหรินซึ่งเป็นของพ่อแต่ว่าก็เป็นที่รู้กันในวงการสื่อสารมวลชนจีนครับว่าเธอเตรียมพร้อมที่จะ เข้ามาสวมตำแหน่งของพ่อที่จะเป็นตำแหน่งใหญ่ที่สุดในหัวเว่ยดังนั้นการที่อเมริกาพุ่งเป้ามาตรงที่เธอนี่ชัดเจนนะครับแปลว่า เธอนั้น กำลังจะเป็นตัวประกันของความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนในเรื่องใหม่อีกแล้วครับ จำได้ใช่ไหมครับว่าที่บิวนัสแอเรสการประชุมสุดยอด G20 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย สีจิ้นผิงกับโดนัลด์ทรัมป์พบกัน ประชุมกันเต็มทีม ออกข่าวมาว่าจะมีการสงบศึกเรื่องสงครามการค้า 90 วัน ให้จีนเนี่ยตัดสินใจที่จะประกาศมาตรการเพื่อจะซื้อ สินค้าอเมริกาเพิ่มขึ้น โดยที่สหรัฐจะระงับการขึ้นภาษี เดิมอีก 200,000 ล้านเหรียญจาก 10% เป็น 25% คล้ายๆกับว่าบรรยากาศผ่อนเบาลง เหมือนกับว่าจะมีการเจรจาในรายละเอียด ทั้งสองฝ่ายก็รู้ว่าสงครามการค้านี่จะนำไปสู่ความเสียหาย ทั้งสองฝ่ายและทั้งโลก แต่เราก็นึกว่าเมื่อจับมือกันสงบศึกอย่างน้อยชั่วคราวเนี่ย ถึงกับทรัมป์ยังบอกเลยว่าจีนเขาจะลดภาษีรถยนต์แล้วนะจากอเมริกา ที่เก็บไว้ที่ 40% เราก็ สรุป เบื้องต้น ว่านี่ก็แปลว่าจะนำไปสู่การพูดจาที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นแต่ที่ไหนได้ครับผ่านมาไม่ถึง 3-4 วันเท่านั้นก็มีการจับผู้บริหารระดับสูงของ Huawei ข้อหานี้มาไปโยงกับการเมืองของอเมริกากับอิหร่านเลยนะครับ ว่า จีนเนี่ยผ่าน Huawei เนี่ยจงใจที่จะละเมิด การ sanction ของสหประชาชาติต่ออิหร่านที่อเมริกาเป็นหัวหอกอยู่ จีนปฏิเสธมาตลอดว่าไม่ได้ละเมิดทุกอย่างทำตามมติของคณะมนตรีความมั่นคงว่าด้วยอิหร่านแต่สหรัฐก็ยืนยันว่า รัฐบาลจีนอาจจะปฏิเสธได้แต่เอกชนจีนล่ะ เป็นคนทำใช่ไหม เอกชนจีนเนี่ยผ่านบริษัทโทรคมนาคมยักษ์อย่างหัวเว่ยใช่หรือเปล่า การจับตัว CFO ของหัวเว่ยจึงเป็นการตบหน้าจีนอย่างหนักหน่วงรุนแรงทีเดียวเดียวครับ มีความ หมายตรงที่ว่า เธอไม่ใช่เป็นเพียงเจ้าหน้าที่ปกติ ความจริงนอกเหนือจากจะเป็น CFO ของ Huawei แล้วเนี่ยก็เหมือนกับนักธุรกิจยักษ์ๆไม่ว่าจะเป็นแจ็คมาหรือว่าริชาร์ดลีของอาลีบาบาและของ JD.com เนี่ย คือคนที่รัฐบาลจีนมองว่ามีบทบาทสำคัญในการที่จะกระจายขยายอิทธิพลของรัฐบาลจีนของประเทศจีนไปสู่ต่างประเทศ มีการออกข่าวในหนังสือพิมพ์ที่แคนาดา The Globe and Mail นะครับว่าที่เธอถูกจับเนี่ยเพราะว่าเธอพยายาม ที่จะละเมิดหรือหลีกเลี่ยง การ sanction หรือการคว่ำบาตรทางการค้า ที่อเมริกา ทำกับอิหร่าน แปลว่าข้อหานี้เป็นทางการแน่นอน ว่า Huawei ภายใต้การนำของเธอ หรือว่าเธอส่วนตัว เพราะทำไมถึงจับเธอล่ะทำไมไม่จับ CEO ล่ะทำไมไม่จับเจ้าหน้าที่ของ Huawei ในอเมริกาล่ะทำไมถึงจับเธอ ข่าวนี้อ้างว่า The Globe and Mail หนังสือพิมพ์ที่นั่นบอกว่าเธอถูกจับ เพราะว่าเธอเองโดยส่วนตัวนั้นมีความพยายามที่จะ หลบหลีกการแซงชั่นต่ออิหร่าน รัฐบาลจีนออกประท้วงเลยครับ บอกว่า ทันทีที่รัฐบาลแคนาดาประกาศว่ากักกันตัวเธอเนี่ย เป็นเรื่องที่รัฐบาลจีนยอมไม่ได้แถลงการทางการเลยนะครับบอกว่า ตามที่ รัฐบาล อเมริกาได้ขอร้องให้รัฐบาลแคนาดา จับ ประชาชนคนจีน ใช้คำว่าพลเมืองจีนนะครับ บอกว่า เรื่องนี้ผิดเพราะว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิด กฎหมายอเมริกันหรือกฎหมายแคนาดาแต่ประการใดนี่จีนก็เล่นแง่กฎหมายเลยนะครับบอกว่าอ้าวคุณไปจับเธอได้ยังไงเธอเป็นประชาชนคนจีนนะเธอไม่ได้ทำผิดกฎหมายอเมริกาใช่ไหมเธอไม่ได้ทำผิดกฎหมายแคนาดาใช่ไหมดังนั้นการจับเธอจึงเป็นการละเมิดสิทธิส่วนตัวของเธอ รัฐบาลจีนยืนยันว่าการกระทำเช่นนี้ไม่ถูกต้องและขอประท้วงอย่างรุนแรง ต่อการกระทำที่เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนพื้นฐานของเหยื่อรายนี้เหยื่อรายนี้ก็หมายถึงเธอเองนี่แหละครับนี่เป็นแถลงการออกจากสถานทูตจีนที่ออตตาวาที่แคนาดา และยังบอกด้วยครับว่ารัฐบาลจีนได้ยื่นคำประท้วงต่อเจ้าหน้าที่สหรัฐและแคนาดาที่เกี่ยวข้อง ขอให้ แก้ไขปัญหานี้โดยเร่งด่วนและขอให้เธอได้รับอิสระ โดยเร่งด่วนเช่นกัน เราจะติดตามรายละเอียดความเคลื่อนไหวเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนี่คือรัฐบาลจีนพูดนะครับและจะใช้มาตรการทุกประการเพื่อที่จะปกป้องสิทธิอันชอบธรรมและผลประโยชน์ของพลเมืองจีน นี่แปลว่ารัฐบาลจีนออกหน้ามาปกป้องเธอนะครับ คือถ้าเป็นปกติเป็นพลเมืองจีนธรรมดาถ้าไปก่อเหตุหรือถูกจับหรือถูกตั้งข้อหาใดๆเนี่ย ก็ ไม่เร็วอย่างนี้ไม่แรงอย่างนี้แน่นอน Huawei เองบริษัท Huawei ก็ออกแถลงการ ยอมรับว่ามีการจับตัว CFO ของ Huawei และเตรียมที่จะมีการส่งตัวไปให้กับรัฐบาล อเมริกัน ในแถลงการของหัวเว่ยบอกว่า เจ้าหน้าที่แคนาดาเนี่ยได้จับตัว ของผู้บริหารท่านนี้ในนามของอเมริกา ซึ่งเป็นการกล่าวหาที่ไม่มีรายละเอียดว่าข้อหาคืออะไร และต้องการตัวไปที่ศาล Eastern District ที่นิวยอร์ก ขณะที่เธอกำลังเปลี่ยนเที่ยวบินที่แคนาดา หัวเว่ยบอกว่าบริษัทเราได้รับข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้น้อยมากและไม่ทราบว่าความผิดที่ถูกกล่าวหานั้นคืออะไร บริษัทหัวเว่ยบอกว่าเราเชื่อในระบบกฎหมายของสหรัฐและอเมริกาว่าท้ายที่สุดนั้นจะให้ความเป็นธรรม หัวเว่ยยืนยันว่าเรา ทำตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ระเบียบกฎเกณฑ์กติกาทั้งหลายทั้งปวง รวมทั้ง การควบคุมการส่งออกและกฎหมายแซงชั่น และกติกา รวมไปถึงมติต่างๆของสหประชาชาติของสหรัฐอเมริกาและของ EU นี่คือประเด็นชัดเจนเลยครับว่าจีนไม่ยอมแน่นอน ผมจำได้ว่า เมื่อเดือนเมษายนเนี่ยหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal บอกว่า หัวเว่ยนั้นกำลังถูกอัยการของนิวยอร์กสอบสวนข้อหานี้แหละครับข้อหาว่า หัวเว่ยกำลัง คล้ายๆกับแอบทำการค้ากับอิหร่าน ฝ่าฝืนละเมิด มติของสหประชาชาติ แต่ว่าไม่เชื่อว่าจะทำถึงขั้นที่จะ ตัดขาดความสัมพันธ์กันอย่างสะบั้นหันแหลกโดยการจับตัว ลูกสาวของผู้ก่อตั้งหัวเว่ย ซึ่งมีตำแหน่งสูงมากนะครับเป็นผู้บริหารสูงสุดทางด้านการเงินด้วย CFO ก็แปลว่าอะไรครับแปลว่า ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนที่เราคิดว่าน่าจะผ่อนเบาลงหลังจากที่สีจิ้นผิงเจอกับทรัมป์ล่าสุด เมื่อสัปดาห์ก่อนในการประชุม G20 บัดนี้ร้อนแรงขึ้นมาอีกแล้วครับ เรื่องนี้มันจะไม่จบง่ายๆเพราะว่าสหรัฐก็ต้องยืนยันสิทธิ์ที่จะตั้งข้อหาและก็สอบสวน ผู้บริหารหัวเว่ยถ้าหากสหรัฐมีข้อมูลเพียงพอ ดังนั้นจีนก็ต้องบอกว่าสหรัฐบอกมาสิว่าผิดตรงไหน แล้วถ้ารายละเอียดออกมาว่าหัวเว่ยแอบไปทำอะไรกับอิหร่าน ก็ต้องถกกันในประเด็นกฎหมายเลยครับว่าอย่างนี้ถือว่าละเมิดไหมอย่างนี้ถือว่าเป็นการจงใจที่จะฝ่าฝืนไหมหรือว่านี่เป็นการ ทำตาม กติกาการค้าปกติอย่างไร ดังนั้นเรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องระหว่างหัวเว่ยกับ สหรัฐละครับเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างสีจิ้นผิงกับโดนัลด์ทรัมป์ผมจะไม่แปลกใจถ้าทรัมป์จะทวีตเรื่องนี้อ้างสิทธิ์ของอเมริกาผมก็จะไม่แปลกใจถ้าหากสีจิ้นผิงออกมาประกาศว่าสหรัฐทำอย่างนี้เท่ากับเป็นการหาเรื่องที่จะทำให้การแก้ปัญหา การค้า การเมืองความสัมพันธ์ทางความมั่นคง ให้ไม่จบง่ายๆอย่าลืมนะครับว่ารองประธานาธิบดีไมค์เพนส์เนี่ย มาเมื่อแถบนี้เมื่อไม่กี่เดือนก่อนประกาศว่าจีนเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของสหรัฐ กล่าวหาจีนว่า นโยบายเรื่อง One Belt One Road นั้นเป็นการสร้างภาระหนี้สินให้กับประเทศต่างๆที่จีนไปจับมือให้ทำโครงการนี้ร่วมกัน ดังนั้นจีนจึงรู้ว่าทุกวันนี้สหรัฐภายใต้ทรัมป์ถึงแม้ว่าต่อหน้าต่อตาจะพยายามเจรจาแต่เบื้องหลังแล้วนโยบายจุดยืนของสหรัฐคือต้องปิดล้อมจีนอีกรอบหนึ่ง ต้องสกัดกั้นอิทธิพลจีนอีกรอบหนึ่งสงครามครั้งนี้หัวเว่ยกลายเป็นตัวประกันครับ สงครามจริงคือระหว่างมหาอำนาจอเมริกากับมหาอำนาจจีนมหาอำนาจเก่ากับมหาอำนาจใหม่ที่กำลังพันตูกันอย่างน่าตื่นตาตื่นใจติดตามทุกฝีก้าวนะครับ